มีช่วงนึงที่เราไปเรียนปวชครับโรงเรียนคู่หลีเขามีปืนอะ รุ่นพี่เราอะครับเขาไปมีเรื่องมือปืนที่เขาตามมาเขาก็ยิงก็เลยโดนเรา เฉียดหัวใจไปนิดนึงแต่ทะลุปอด สวัสดีครับผมทนงค์ศักดิ์ แซ่เอี้ยวนะครับชื่อเล่นชื่อตอนนะครับเป็นเจ้าของร้าน YUEDPAO ครับผม
เสื้อยืดแต่ไม่ย้วย
ยังไง
ก็ไม่ย้วย
ปัจจุบัน YUEDPAO นะครับมีทั้งหมด สิบสอง สาขา ถ้า YUEDPAO ใช่ไหมก็ปีนี้น่าจะรายได้ปีนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าล้านได้แล้วครับ คอนเซ็ปต์หลักของเราเลยคือเป็น cotton ที่ผสมโพลีเอสเตอร์เสื้อทุกตัวของร้านก็คือจะจะไม่ไม่ย้วยแล้วก็จะยับยากและหดยากใช่ไหมครับอย่างตัวเนี้ยร้อยหนึ่งครับเป็นสินค้า basic ของทางร้านแต่เป็นสินค้าที่ยอดขายอันดับหนึ่งเลย ผ้านุ่มนะครับแล้วก็จะใส่สบาย ย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งคือตอนที่พ่อเขาล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครับเหมือน ค่ารักษาตัวพ่อด้วยแล้วก็แม่ทำงานคนเดียวอย่างเงี้ยช่วงนั้นก็เลยแบบย่ำแย่มาเรื่อยๆครับทีนี้แม่บริหารคนเดียวก็มีปัญหาเรื่องการหมุนเงินหนี้สินหรือว่าการกู้บัตรเครดิตอะไรเงี้ยครับจนเขาแบบเรื่องความสัมพันธ์เขาไปกันไม่ได้เขาก็เลยเลิกกัน พอเรียนปวชปุ๊บไปมีเรื่องชกต่อยอะไรแบบตลอดอยู่แล้วมันก็เป็นเป็นวัยรุ่นนะมีช่วงที่ทำให้ผมเริ่มคิดก็คือตอนที่ผมโดนยิงตอนนั้นก็เกือบตายเหมือนกัน พอเราโดนยิงแล้วรู้สึกว่าเราใกล้ความตายเราก็คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึง พี่น้องอนาคตอะไรขึ้นมาก็ทำให้มองว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเริ่มคิดว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่อะไรเงี้ย พอเรามีเรียนมหาลัยอ่ะมันทำให้เราเปลี่ยนมุมมองไปอีกมุมมองเลยเพื่อนมาจากต่างจังหวัดเออแต่บางคนก็หาเงินเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอันนั้นก็เป็นจุดที่ให้เราคิดว่าเออเราอยากเราอยากจะแบ่งเบาภาระครอบครัวใช่ ทุกทุกวันที่เรากลับบ้านนะครับเราก็เห็นเขา ขายของบนสะพานลอยพอเราผ่านไปเรื่อยๆเราก็เลยเออเราก็อยากขายของเหมือนเขาบ้าง ตอนนั้นผมขายบ็อกเซอร์มือสองพอไปเลือกมาแล้วเราก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็มาแพ็กเกจใหม่อะไรเงี้ยพอเราเริ่มมีอาชีพเราก็ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่แล้วเราก็ส่งเตงเรียนมาเรื่อยๆช่วงประมาณปีสามปีสี่เนี่ยผมได้มีโอกาสที่ไปขายจตุจักรมันเป็นจุดที่ว่าเราขยายตัวครับเราก็เลยตัดสินใจเลือกระหว่างเราจะเรียนหรือไม่เรียนดีผมก็ตอบตัวเองว่า เราเรียนจบไปอ่ะเราก็ยังทำอาชีพค้าขายอยู่ดี ช่วงแรกเราทำบ็อกเซอร์ เราใช้ผ้าต็อกเยอะจนแบบว่าเราก็ค่อนข้างรู้จักผ้า ผ้ายืดผ้าแบบไม่ยืดก็เลยผ้าเชิ้ตอย่างเงี้ยก็รู้จักเยอะเหมือนกันเราขยายบ็อกเซอร์ในจตุจักรมันเริ่มเต็มแล้วแบบมันมีสัก หกเจ็ด ล้านแล้วก็เลย เริ่มต้นด้วยการเออเราใส่เสื้อยืดทุกวันนะ แล้วเราผ้าเราที่เราเราทำอย่างเงี้ยมันทำเสื้อยืดได้เราก็เลยมาทำเสื้อยืด ผมทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งเราก็ติดปัญหาเรื่องว่าเฮ้ยจะสร้างแบรนด์ยังไงจะสร้างระบบยังไงบริหารคนยังไงจะทำยังไงให้เราเป็นแบรนด์จนน้องชายอ่ะเขาก็ น่าจะเปิดเจอรายการ Perspective แล้วก็เจอดรแสงสุขเราตัดสินใจเข้าไปเรียนในคลาสแต่พอเราไปเรียนมาเขาพูดถึงเรื่องชื่อสโลแกนแล้วก็จุดขายเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่พอเราเห็นโอกาสว่าเฮ้ย มันยังไม่มีคนทำแบรนด์เสื้อยืดนะ
ไม่ยืดย้วย ใส่
ยืดเปล่า
กลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆเป็น first jobber เป็นหลักเลยครับก็คือคนแบบเริ่มต้นทำงานหรือว่าเป็นพวกนักศึกษาก็เยอะเหมือนกัน ความยากตอนเข้าห้างก็คืออันดับแรกก่อนเลยคือเรื่องของหน้าตาแหละหน้าตาของสินค้าหน้าตาของร้านใช่ไหมครับสองก็คือเรื่องของ เงินแหละแน่นอนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับน่าจะมีเรื่องของเรื่องการบริหารแหละว่าเราจะบริหารยังไงให้มันให้มันโอเคให้มันดีให้เป็นมาตรฐานนะครับ เหตุผลที่ผมตั้งราคาเดิมอยู่ครับก็เพราะว่าตอนแรกอะเหมือนเราขายที่จตุจักรด้วยแล้วก็ออนไลน์ก็เยอะใช่ไหมครับพอเรามาขายในห้างผมก็รู้สึกว่าลูกค้าควรจะได้รับราคาหรือการบริการที่มันเท่ากันอะไรเงี้ย อันนึงที่มันทำให้เราไปได้เลยคือเรามีเงินเก็บเอาเงินมาต่อทุนต่อยอดของตัวเองเรื่อยๆเราสามารถ เติบโตจนขายแบบรายได้ปีหนึ่งเป็นร้อยล้านได้ครับผมว่าอันเนี้ยมันสำคัญตรงนี้มากกว่าว่าเราบริหารจัดการเงินที่เราได้มายังไงแล้วเรามองเป้าหมายอนาคตระยะยาวเราไว้ว่ายังไง ถ้าเราจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในระยะยาวผมว่าต้องมองมากกว่าเรื่องของตัวเงินหรือเรื่องของกำไรขาดทุนอะไรเงี้ยเราต้องเราต้องชอบมันจริงๆแล้วเราต้อง รักมันจริงๆถึงแม้ว่าเราทำแล้วเงินอาจจะได้ไม่ได้เยอะแต่เราก็ทำมันเพราะมันตอบ สนองกับแรงปรารถนาภายในเราครับ ผมมองว่าแบบเจนใหม่ๆเนี่ยเก่งมากๆเพราะว่าคือเติบโตมากับยุคเทคโนโลยีใช่ไหมครับคือผมว่าเขาเข้าใจแบบเทคโนโลยีและเข้าใจแบบความเป็นไปของยุคปัจจุบันได้ดีกว่าครับแล้วเรื่องของความรู้ครับเดี๋ยวนี้ความรู้มันมีอยู่ทั่วไปหมดเลยในออนไลน์ก็มีความรู้เยอะอยู่ที่เราจะ เลือกเสพเลือกใช้ยังไงอันนี้ผมว่าเป็นเป็นข้อดีมากๆเลยของของคนรุ่นปัจจุบันวิธีการทำธุรกิจวิธีแนวคิดอย่างเงี้ยพวกนี้มันหาได้ง่ายมากซึ่งมันเติมไฟเราได้อยู่เรื่อยๆ อยากฝากน้องๆนะครับหรือเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับมันสำคัญอย่างหนึ่งคือว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองแค่ไหนและคุณเชื่อมั่นในเป้าหมายของคุณได้แค่ไหนและผมก็เชื่อว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอครับ The Pong Perspective of New Generation.